Ant m, m o ok. ok. t ดแอนต์มดเเด็กทารก b a b y เด็กทารกเค k กเค k e เค k e เค k กดอตุกตาดอตุกตา e อล a ฟ t ช้าง e อล a ฟ t ช้างแฟมีครอบครัว f a m i l ีครอบครัวก a ดแพะก a ดแพะ u า e บ้าน u า e บ้านอ e a m i ี e อ r e a m i c อ c r e a ี i อ e cream จ้าอง ดาโอ่งแคนการูจิงโจ้แคนการูจิงโจ้ไลออนสิงโตไลออนสิงโตแมนผู้ชายแมนผู้ชายเนตตาข่ายเนตตาข่ายอ็อกวัวตัวผู้อ็อกวัวตัวผู้พีนเข็มหมุดเข็มกัดพีนเข็มหมุดเข็มกัดควีนพะราชินีควีนพระราชินีแรดหนูแรดหนูชิปเรือชิป เรือเทเลโฟนโทรศัพท์เทเลโฟนโทรศัพท์อัมเบลาลาล่มอัมเบลาลาล่มววคาโนโภูเขาไฟววคาโนโภูเขาไฟวิกผมปลอมวิกผมปลอมเอ็กซ์มัสวันคริสต์มาสเอ็กซ์มาสวันคริสต์มาสยโยโย่ลูกดิ่งยโยโย่ลูกดิ่งซีบามาลายซีบามาลายแคนกระป๋องแคนกระป๋องแพนกระทะ แพนกระทะแวนรถตู้แวนรถตู้เพนปากาเพนปากาเห็นแม่ไก่เห็นแม่ไก่บีพึ่งบีพึ่งทีต้นไม้ทวต้นไม้ฟีอิสระได้เปล่าฟีอิสระได้เปล่าบินทางขยะบินทางขยะซิกป่วยซิกป่วยติ๊กหนาติ๊ก หนาพริกหมูพริกหมูล็อกแม่กุญแจล็อกแม่กุญแจซ็อกถุงเทา้าซ็อกถุงเทา้าด็อกสุน,นัขด็อกสุน,นัขล็อกท่อนสุงล็อกท่อนสุงมูนดวงจันทร์มูนดวงจันทร์พูนสะว่ายน้ำพูนสะว่ายน้ำ ฮัตกะทอมฮัตกะทอมครับถ้วยกาแฟครับถ้วยกาแฟบัสรถประจำทางบัสรถประจำทางบลชแปลงบลชแปลงบูชพู่ไม้บูชพุ่ไม้พลูชผักพลูชผัก เลส s นทูบทที่สองเลสันทูบทที่สองกร i ๊กการทักทายกริ๊กริการทักทายเฮลโลสวัสดีเฮลโลสวัสดี n i สดี n i สดีซีพบเห็นซีพบเห็นทูด้วยกันทู to, ด้วยกันายสวัสดีายสวัสดีแก a ดดีใจแก a ดดีใจมิชพบ มีทพบมอร์นิ่งตอนเช้ามอร์นิ่งตอนเช้าไฟดีสบายดีไฟดีสบายดี thank you ขอบคุณ thank you ขอบคุณ after noon ตอนบ่าย after noon ตอนบ่าย evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น กูดบายลาก่อกูดบายลาก่ออ a g เกนอีกครั้งอากเกนอีกครั้งกูดไนราตีสวัสดิ์กูดไนราตีสวัสดิ์กูดบาย Lesson t บทที่สาม Lesson t บทที่สาม Introduction การแนะนำ Introduction การแนะนำทำอินเข้ามาทำอินเข้ามา ดีส์นี่ดีส์นี่เพลีสโปรดกาลุนาพลีสโปรดกาลุนาเนวใหม่เนวใหม่สติเดนนักเรียนสติเดนนักเรียนเฟนเพื่อนเฟนเพื่อนเนมชื่อเนมชื่อประฐมชั้นปถมปถมชั้นปถม t h a นั่น t h a นั่นบ <s df> ูแมนผู้หญิงบูแมนผู้หญิงมิสนางสาวมิสนางสาวทิเชอร์ครูทิเชอร์ครูเกิลเด็กหญิงเกิลเด็กหญิงบอยเด็กชายบอยเด็กชาย Lesson 4บทที่สี่เลสันโฟบทที่สี่บอดีร่างกาย Body ร่างกาย h เฮศีรษะ h เฮศีรษะ Eye ตา อาตาเอียหูเอียหูนอสจมูกนอสจมูกเมาส์เน็กคอเน็กคอเมาส์ปากเมาส์ปากอาร์มแขนอาร์มแขนแฮน,น,นมือแฮนมือเล็กขาเล็กขาฟุตเท้าฟุตเท้า Help me, help me, help me, help me. Long ยาว long ยาว Short สั้น short สั้น Big ใหญ่ big ใหญ่ Small เล็ก small เล็ก Glass แก้ว glass แก้ว Box กล่อง box กล่อง Ship แกะ ship แกะ ดีลาฟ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 ลีเซนไฟล์บทที่5้าล s เซ้นไฟบทที่ 5, Number 5้านัมเบอรจำนวนนัมเบอร์จำนวนศูนย์ศูนย์หนึ่งทูสองทสามโฟสี่ไฟล์ห้าซินเจ็ดเอ็กแปดาเทนวนสิบเอ็ดทเวลสิบสองเอทีสิบสามโฟทีสิบสี่ฟิฟ 16, 16 17 1ส1บหกเจ็0ท0สิบเจทีสด้ทนตียี่เอตีฟสีดที่นั่นเดอที่นั่นเด้ะอีสตมีเดอะอีสตมีเดออามี t ด e r อา r e มีเฮียที่นี่เยที่นี่คัล์นับนับ ดิสเหล่านั้นดิสเหล่านั้นดิโดสเหล่านี้โดสเหล่านี้ how many จำนวนเท่าไหร่ how many จำนวนเท่าไหร่คาร์รถยนต์คาร์รถยนต์เบิร์ดนกเบิร์ดนกบุ๊กหนังสือบุ๊กหนังสือ ruler ไม้บรรทัด ruler ไม้บรรทัด pencil ดินสอ pencil ดินสอ power ดอกไม้ power ดอกไม้ candle เทียน candle เทียน ออรเรนซ์ส้มออรเรนซ์ส้มคีกุญแจคีกุญแจบบลลูบอลบบลลูบอลสคเคิลวงกลมสคเคิลวงกลมทาแองเกิลสามเหลี่ยมทแองเกิลสามเหลี่ยมสแควร์สี่เหลี่ยมจจตุรัสสแควร์สี่เหลี่ยมจจตุรัส